ซิสเตอร์รีเบคก้าเข้ารับอิสลามในปี สองพันแปด เธอเล่าว่าพรอันยิ่งใหญ่ที่สุดที่เธอได้รับ คือการที่ครอบครัวให้การสนับสนุนเธอ แม้เธอจะเปลี่ยนมานับถืออิสลาม หลังจากเธอเข้ารับอิสลามไม่นาน บิดามารดาของเธอเริ่มหัดถือศีลอดเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการสนับสนุนลูก และทำความเข้าใจกับศรัทธาใหม่ของเธอ บิดาของรีเบคก้าเข้าร่วมโครงการ Habitat for Humanity ซึ่งทำให้เขามีเพื่อนมุสลิมมากมาย โดยเพื่อนคนหนึ่งเป็นครูสอนชั้นมัธยมปลายในโรงเรียนสอนศาสนาวันอาทิตย์ที่มัสยิด ในขณะที่รีเบคก้าเข้าเรียนในระดับชั้นอนุบาล พ่อของเธอเริ่มไปเรียนศาสนาด้วย สองพ่อลูกนั่งรถไปด้วยกัน และไปแยกกันที่ลานจอดรถ และพบกันอีกครั้งหลังเลิกเรียนเพื่อขับรถกลับบ้านด้วยกัน พ่อของฉันเริ่มเรียนละหมาดแล้ว เดือนธันวาคม สองพันเก้า พ่อล้มหมดสติที่ทำงานในรถพยาบาลฉุกเฉิน พ่อของเธอโทรไปหาแม่ที่บ้าน แม่ตื่นตระหนกเมื่อได้ทราบข่าวและรีบขับรถไปที่โรงพยาบาล รีเบคก้าจำได้ว่าเธอพูดว่าพ่ออาจจะเสียชีวิตในวันนี้ แต่พ่อกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับอิสลาม หากพ่อไม่ต้องการที่จะตายอย่างคนนอกศาสนา พ่อต้องกล่าวปฏิญาณตนก่อน ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล พ่อของรีเบคก้ากล่าวปฏิญาณตนเป็นมุสลิม ในขณะที่แพทย์ทำการรักษาอาการเลือดตกในจากโรคมะเร็งตับ พ่อเข้ารับการรักษามะเร็ง และแพทย์ได้ตัดชิ้นเนื้อร้ายออกไป หลังจากนั้นพ่อไม่มีอาการอะไรอีกเลย ตอนนี้พ่อรับอิสลามได้สิบปีแล้ว พ่อฉลองด้วยการออกไปกินอาหารเช้ากับกลุ่มเยาวชนของมัสยิด หลังจบชั่วโมงเรียนอัลกุรอานในตอนเช้าตรู่วันเสาร์ ซึ่งแม่ไปร่วมเรียนด้วย รีเบคก้า พึงพอใจที่ตลอดสิบปีที่ผ่านมา พ่อของเธอยุ่งอยู่กับการไปมัสยิด และการเรียนรู้เกี่ยวกับอิสลาม ฉันรักที่เขาและแม่เติบโตมาพร้อมกันในความศรัทธาและการปฏิบัติในอิสลาม ฉันรู้สึกขอบคุณต่ออัลเลาะห์ที่ทรงชี้นำทางเราสู่อิสลาม อัลฮัมดุลิลละ